สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต่อ
อืม จ้ะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ไม่ดีใจเหรอคะที่เจอสนุกอะ
น้องชนุกครับ เวลาที่น้องชนุกเจอโจรน่ะน้องชนุกทำหน้าดีใจเหรอ
พี่ยมใช้คำว่าโจรมันก็แรงไปหรือเปล่าคะ สนุกได้ตังค์ พี่ยมได้ของ แบบนี้เขาเรียกว่าซื้อขายค่ะถ้าเป็นโจรเนี่ยพี่ยมไม่ได้ของนะคะ
แล้วมาที่เนี่ยจะมาหลอกอะไรพวกพี่อีกอะ
ไม่ได้หลอกค่ะ แวะมาหาพี่ต่อ พี่ต่อล่ะคะ คิดถึงสนุกไหม
มาทำธุระแถวนี้เหรอ
พี่ต่ออ่ะทำไมพูดจาห่างเหินแบบนี้ล่ะคะ
<laughs> เออถ้าไม่อยากให้ดูห่างเหินน่ะก็พาไอ้ต่อไปคุยต่อที่ห้องนอนสิครับ
เฮ้ย
ไปไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ต่อคงไม่ไปหรอกครับ แต่สำหรับพี่อ่ะพร้อมไปเสมอ
สักที ไม่ยุ่งกับเขาสักเรื่องได้ไหมพี่น้องครับ
วันนี้ เจอกันที่บางบานะคะ
พี่ต่อ มันชวนเราไปบางบานนี้มันต้องวางแผนหลอกอะไรเราแน่เลยวะ
ก็มาสิ กูจะจัดให้ฉาฉมใจเลยทีเดียว ว่าแต่ เราจะเอาคืนยังไงดีวะ
สักทีพี่น้องครับกูจะจัดให้ฉาฉมใจเลยทีเดียวกูก็นึกว่าวางแผนเอาคืนน้องเขาไว้แล้วซะอีก
ไม่เป็นไร กูปรึกษาไอ้ลินก็ได้
โอ้ไม่ต้อง ไม่ว่าน้องมันจะมาไม้ไหนเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวกูจัดการเอง
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป